คุณดาวครับ คุณใส่ยาอะไรครับ ทำไมมันแรงจัง
ยาอะไรคะ
ก็ยาที่คุณใส่ในข้าวต้มไงครับ
คุณรู้ คุณสงกรานต์ คุณสงกรานต์ คุณสงกรานต์คะคุณอยากเป็นอะไรนะคะ คุณไหวไหม
คุณเป็นห่วงผมเหรอครับ ถ้าอย่างนั้น คุณช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหมครับ
ชู ชูดูดูชูดู ชู ชูดูชูดู อยากคมตานอนทั้งคืน
คุณสงกรานต์ นี่
ถึงกัน
คุณจะทำอะไรอะคะ
ผมรู้สึก ตัวมันร้อนๆรุ่มๆนะครับ คุณช่วยเช็ดตัวให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
จะหยุดเวลาไว้ฝัน ได้ไหม โอ้โห จิตใจเราต้องกันผูกพันแต่แรกเจอต่างคนต่างรู้ดี แต่ฝันลำเอียงไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวังค์ เจอกันเพียงครั้งเดียวพูดกันเพียงแป๊บเดียวยังไม่พอ อยากเหมือนในฝัน สุขนั้นเกินพอสองเราอยู่เยาพนอ อยากเจอกันครั้งใด หลับตาลงฝันไฟส่งใจถึงกัน
ทำไม คุณถึงยังกินคะทั้งๆที่คุณรู้
ถ้าผมไม่กินเนี่ย คุณก็ต้องกินสิครับ
แล้ว คุณไม่โกรธฉันเหรอคะ ที่ฉันตั้งใจจะแกล้งคนที่บ้านคุณ
ผมไม่โกรธคุณหรอกครับ ผมจะไปโกรธคุณทำไมล่ะครับ ก็ที่บ้านผมอะ รังแกคุณก่อน ถ้าคุณไม่เอาคืน อันน่าสิแปลก
นี่คุณ เห็นฉันร้ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ถึงคุณจะร้าย แต่ผมก็รักมากนะครับ
เลี่ยง
เพื่อคุณ ผมยอมคุณได้ทุกอย่าง
คุณก็แค่ ต้องยอมฉันทุกอย่าง แล้วก็ต้องทำให้ฉันรักคุณให้ได้
ผมยอมคุณได้ทุกอย่าง และผมจะทำให้คุณรักผมให้ได้
คุณสงกรานต์
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันน่ะคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah อยาก